แต่แต่รอดได้เลยแบบนี้มาแต่สีใดละแต่รอดนะพี่น้องเอาตอนคนสะออกจากบ้านบ้านอดีเนาะอาหมาอยู่อยู่เล่งบ่ออกเอียงเลยขอบคุณหลายๆเด้อคือคักได้มีระเบียบบ้านไปสิครับโอ้เขาเทนต์สี่เ่หร่นะทุกหมู่บ้านไม่ได้ทนหมู่รือนะไรพี่น้องเขากัเพื่อเพื่ออะไงกัน วจคนเข้าคนออกมันจะต้องแบบซีแหละระเบียบระเบียบจะต้องปฏิบัตินํากันอย่างกลางโลบพ่อเมาแล้วรก็ต้องรักษาความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินเนาะสมมุติคือเฮาเนี่ยมันบบกรู้ว่าคนคนดีกับมีคนบดีกับมีปะปนกันไปนะเข้าไปมู่บ้านจุดประสงค์ของเขาเข้าไปมันแม่นอียงเนาะมันมันเป็นลักษณะนั้นเปนอยงมาแล้ว

มันก็บถึงขั้นว่าคือกันเบิดได้เน่มันกับเตกต่างกันไปเต็กเนี่ก้นหนาบานมันโมดีด้วยส้นหนีบ้านมันน้อยเนาะ หมู่บ้านอยู่บ้านไหดีบ้านพ่อเข้าเจ้ากะเพชรบุซีนะมาทำอะไรสวนกระเน็ดแนวเบิ่งกันเพิ่อนนั่นน่ะออกได้เลยบ่ออกได้เลยโอเคคิดว่าเพิ่นจะตรวจกระโปรงรถอะไย่งนี้แต่มันก็เป็นระเบียบที่เพิ่นเขียนไว้เนาะก่ได้บ่ได้เห็นนั้นเป็นไร ไปเฮาออกเดินทางจักกิโลนี่แักกิโลแต่ไหนสิบกิโลนะจากขึ้นสีส้มเลยเหมือนปะจากลำสองไปจากลำสองอะไปฮอตเนี่ยงหน้ากัแปกิโลจากนี่ไปฮอดลำสองกกิโลสิบสามสิบสี่โลเลไรถจิ้ไหมรถซอบเคสเลยปอ๋อนี่บ่ วองไงที่เขาตอกเสาเข็มอย่างนี้นขเขาติดหินข้างมนมดนอดินมันยุกจะได้เขาตอกเสาเข็มรับมืดอ่ะมันยุทธไทยดิ่ต้องตอกเสาเข็มไม่ได้เลยดินมันยุบดี น,นี่เพื่อซื้อกรทางเนาะเป็นซีนลเลนตอนที่คอยยูเพื่อถให้เังสีลแต่เดี๋ยวนี้เห็นบอก่านมาิีเขาขยับยายไหม่เห็นคือรถเนาะแมนบอก อออเจาไปประมูลลถมากด้วยรถขวมรถยังกันวะออทำมันหลืออะไรออกตัวใดที่มันดีเนาะแต่เมื่อเห็นบอกเขาตัดออกขานาตัดออกสมมติว่ารถข้เจ้าไปซนมากพังเลยเนอะยุบปุ๊บส่วนียุบเออจะเอาอะไรจรถที่เขาเห็นมาช้ำเลยเอาง่ายรถเหลือแต่ซากถ้าก็เอามาช้ำเลยออกแล้วเอาอะไรไปขายกับเพิ่มมูลค่าหลายขึ้นหลายไหน สมมติจไปประมูลมาหาหมืห่นสามหมืห่นหกมืนเนาะจะขายอะไรเบื้องมัดขั้นนี่ได้เป็นแสนอเอาสมมติว่าแอร์มันยังใส่ได้คอมแอร์เอาคอมแอร์ไปขายต่อสองขันเนาสมมติเราอยากขายพวกอะไรจะขายได้อีกเบ็ดเสร็จแลว้วแยกชินส่วนขายติดเบิ้งอย่าให้ายออกไปทางบน ในนีวัดหลวงโตเด่อหลวงโตเขาผ่านบ่ไม่เาบ้เขาบ่ได้ผ่านเราผ่านนะเดี๋วไดจะว่าทักงานไงเด้อางไงเดเห็นบองรถเทมาหมดนเรนิิร่วมกันอยู่ เบิ่งว่าน้ำท่วอยู่แล้กบ่เหตุการยู่ไสบ่อเขาติดเตัวเสือฟีมาด้วยสำนักงานขาเจ้าอยู่นี่เนาะเอเต็รดน่อตึงก็แม่นอีกเลยนี่รารถทิพย์หลอรถทิพยลรถทิพย์หลอ จะข้า,ามทางคือต้องขึ้นสะพานแล้วลอยจุดเด่นเลยเนาะน,นี่จะเริ่มขอคุ้มกันมาแล้วอ๋ออันนี้ยังข้านขั้นเพื่อนเลยตอนนี้ชั้นเนือง <c oughs> ต้องขออนุญ,ญาตเอฟซี C, ทางฝั่งไทยเนาะอาจจะแบบคุค้นหนาพม่อยางเบื่อเพรว่า but บ้านเมตตา,า,า,าสถานพินิษฐ์าสถานพินิษฐ์ก็คือคุกนั่นแหละรันว่าสรถัรบงเขันรถขายุน,นรถยุนี่อยียงบางยางอันีโ่นรถยางี่่ะก็อตรนี้ จิ่ตุ้งยานไหมเห็นคนเขาหยุดเหงเขาต้องการเห็นอยงเงาทีไไ่เรีถึงเหล่าลูกเรือ มาโรงเรียนเดี๋ยวเดินนั่งเกาะอะไรครับโรงเรียนครับโรงเรียนเรียน<ง>การเดินเรือเหรอใช่ครับเดินบน จอดช่องนี้นะครับช่องที่สีเหลืองนี่นะครับกระโดงบาทหนึ่งพันบาทนะครับหนึขอบคุณครับดีนะคนบอกหนึ่งพันบาทมึงบ่มันเป็นที่เขาจอดไ่เดือนแล้วจริงมั้ีมันเขาแล้วนี่จ้าของแล้วเราพุ่นไปเตียงเขาเราเขาจอดไ่เดือน์เขาเช่าเลยเด้ เออประมาณตอนไหนเขาต้องได้จอดเนาะกินเขาจะมากินตังนี้ก็ได้ตื่ไปเอาเอกสารแป๊บนึงบางเครื่องเป็นคอนโดเด้ยีมือบางเครื่องเนี่ยเขาสือเป็นคอนโดเป็นบ้านคอน่ดบอกางคือประเทศจีนเห็นบหมจีนเขาอยู่กันยังสี่เนี่ยสมมตินี่แล้ว่าเขาสือตึกสูงสูงกันสิแล้วเขาเห็ดรัฐบาลเขาเห็ดใบมืดเลยเป็นบ่อกเหรอรัฐบาลเขาเห็ดใบมืดแล้วบนบ่มีดินเป็นของส่วนตัวเด้อยู่ห้องโกงห้องยังอยืนอยู่กันปะเอ้ออักแห้ง เห็นม่งเรื่อน่นี่รถโรงเรื่อนมังมองแต่มางานอยุขทางลางแต่ว่านี่รถโ่งเนนักเรียนเี่งงเคร่งคอนะคอจะเปลี่ยนเป็นบนบานคือเขาเป็นคู่ฟึกนะคไอ้คอยไปนอนลุงเลื่อคอยไปนอนอะไแต่ว่าเจ้าทีนอนจะไหนนอนกองกันสี่รีอย่างนี่เนาะ ครับผมขึ้นครับขึ้นขึ้นดูอยู่ครับ สีเหลืองๆเลยนี่เนาะทังสี่นี่ทังสี่จอดได้นี่นี่นี่ทังสีนี่นี่จอดได้นี่ทั้งสีจอดนี่จะเข้าโมจอดเข้าไปเขาจอดเอาขึ้นเครื่องเอาเพราะว่าเขจอดได้เขเข้าให้เจ้าหน้าที่ครั้นสี่นี่จอดได้จอดได้หมดถือว่าบ่อน จอดรถนี่ก็หลายบ่อนเนาะพี่น้องเนาะเพื่อสิได้จอดรถหาที่หาบ่อนบางบ่อนก็มีเจ้าของอ่าถ้าเฮาจอดผิดเพิ่นก็ปรับเนาะแม่นแต่บ่อนจอดรถนี่บ่แม่นธรรมดาเนาะหลายซันนี่แหละบ่ซันก็สิบ่หมดกัน sắn này thì nó lột tém đây đã tìm mất à, tôi chặt sắn sắn xì có mi sòng hả ừ. mẹ ừ. ừ. có บนเอาเอกสารดิสั่งสอนเดี๋ยวไปเบิรงอันนี้คือโรงเรียนการเดินเนือที่บอตมคนจะมาเอาเอกสารสมัครงาน 干那个。<Got> การเดินเรือ ความฝันถึงมันสิเหนื่อยสิลาเส้นทางยาวไกลสู้ไปด้วยใจศรัทธาเพื่อความสุขพี่น้องประชาถึงจะเหนื่อยลาเสียงคำก็ทนขอเป็นตัวแทนสื่อสารออนไลน์ ไทยทอดเนื่องเล่ามากมายแต่เนื้อถึงใจมายห้ทันเห็นขึ้นพาลงหวยเดินทางทั้งคืนทั้งเว่นฝนลมตกแดดก้อนหนาวเย็นเือเป็นเรื่องธรรมดาเสียงคำยินดี อาเอสียังให้แหงใจเสียงคำนี้ขอหัใจลำบากเพียงใดบ่ได้จมว่าบ่ได้ทอถอยต่อคำดูหมิ่นนินทายกมือขึ้นภาวนาถึงองค์เพวากดมาคุ้มคอ